ทุกวันพุธเราก็ไม่ลืมเรือนการมาอัปเดตหุ้นปันผลสูงกันนะคะ
ครับ
รวมทั้งก็จะมี ดี อาร์ ด้วย เพราะเราก็จะเทรดแบบ around the world กันไปเลย ไปโลดเลยจ้าพี่น้อง
ดีละดีละก็ก็อยากให้พวกเราไปเล่นแบบนั้นน่ะ เอ่อหุ้นจีนพี่เมื่อเมื่อพี่เปิดดูกราฟหุ้นจีนก็เริ่มฟื้นหลายตัวแล้วนะ
ค่ะก็เป็นโอกาส ใช่ค่ะเผลอๆอาจจะเป็น
ตัว ดีอาร์
pattern head and shoulder ด้วยไข่เอ้ยไหล่ซ้ายกับไหล่ขวา
เออเออเออ
แล้วจีนเขาก็ออกแบบเขาก็พยายามกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเมื่อวานหรืออะไรก็มีการแบบเออออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรพยายามเต็มที่ละค่ะเฮียสีแกก็พยายามอยู่เนาะ
ก็ก็ ก็ควรจะนะ
อืม ใช่ค่ะมา
ช่วยช่วยกันหน่อยบอกนาทีนี้นะ
<laughs> เฮียสีซอยข่อยแน่
เออ
นะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย เรามาอัปเดตหุ้นปันผลของเรากันก่อนเลยว่าสัปดาห์นี้มีตัวไหนที่ซื้อได้ มีตัวไหนที่เราดูจังหวะขายทำกำไรกันจ้า อืม มากันเลยก็จะแนะนำนะคะให้ลูกค้า เก็บพวกชุดเนี้ยค่ะ ชุด เอ บี นะคะ มันจะเสถียรค่ะ
ใช่ตัวอื่นแล้วมันจะมันจะวูบวาบเดี๋ยวมัน
นะคะเพราะว่าอีกชุดนึงเนี่ยมันจะ
แล้วคนก็ชอบไปเล่นหุ้นชุดบีนะพี่ก็พยายามจะไม่ให้เล่นแต่ว่ามันก็หนีไม่พ้นอ่ะ
ใช่ แล้ว แล้วพอพอเวลามันวูบวาบคือตอนขึ้นไม่เท่าไหร่แต่เวลาลงแรงๆก็จะมีคำถามว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้
ใช่
ส่วนใหญ่ถ้าช่วงประกาศงบนะคะก็รู้ไว้ได้เลยว่างบอ่ะต่ำกว่าที่คาดแน่นอนอ่า
เออ ก็ไม่ดีหรอกมันไม่งั้นมันก็ไม่ลงหรอก
ค่ะ ถูกต้อง แล้วเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะชอบซื้อตอนข่าวร้ายแล้วเราก็ไปขายตอนข่าวดีอยู่แล้วทีนี้หัวใจของการเก็บปันผลก็คือเราดูว่าราคาลงมาตรงนี้เนี่ยให้ปันผลปีละกี่เปอร์เซ็นต์เพื่อที่เราจะได้ชนะเงินเฟ้ออันนี้ก็จะเหมาะนะคะสำหรับวัยเกษียณสำราญค่ะเงินต้นก็ให้คงอยู่ไปแล้วเราก็รับปันผลไปมามาเริ่มกันเลยที่ดิฟค่ะตอนนี้ยังเก็บได้อยู่ค่ะเจ็ดบาทแปดสิบสตางค์เนี่ยให้ปันผลทั้งปี สิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ จ้า ตอนนี้ก็ราคาลงมาอยู่ในโซนแนวรับนะคะ ถ้าใครสนใจเก็บดิฟก็เก็บได้เลยค่ะ คาดการณ์ทั้งปีก็ประมาณ เก้าสิบ สตางค์ค่ะ เนี่ยค่ะ ปันผลทุกๆไตรมาส ไตรมาสแรกเราได้ไปแล้ว เดี๋ยวเราก็รอเดือนพฤษภาคมจ้า อ่า Advance ยังไม่ลงนะคะ สผก็ยังไม่ลง อ่า มา InTouch ค่ะ InTouch ลงมาแนวรับแล้วเก็บได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ราคาด้วยบอกเข้าไปด้วยว่าราคานี้
นี่ ใช่ค่ะกำลังบอกอยู่เลยค่ะ
อ่า
หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า
อ่า
หรือ หกสิบแปด เนี่ย ให้ปันผลถึง ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เก็บได้เลยค่ะ เรารับปันผลกันไปแล้วด้วยค่ะ เอ็กซ์ ดี ไปแล้วนะจ๊ะ เราก็เก็บอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงสิงหาก็จะเป็นสิงหากันยาเนี่ยก็จะเป็นฤดูการปันผลอีกรอบหนึ่งค่ะ อืม สิงหากันยาได้ปันผลจากอะไรมาจากงบของไตรมาสนี้ ไตรมาสหนึ่งและสองของปีนี้จ้า อ่า มากันที่ Top Thai Oil เออ Top Thai Oil นะคะ ก็อยู่ในโซนแนะนำขายค่ะ ราคาก็ดีขึ้นมาแถว ห้าสิบเก้า บาทที่จุดสูงสุดเดิมค่ะ เราเก็บกันมานานนมแล้วแถวตั้งแต่ สี่สิบ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ประมาณนี้นะคะ ก็กำไรกันบานโผแล้วนะคะ รับปันผลฟรีแล้วด้วยค่ะ พอใจก็ขายได้เลยค่ะ สำหรับดูจังหวะขายได้เลยสำหรับ Top Thai Oil ค่ะ แล้วก็มีตัวไหนที่รับได้อยู่ อ่า ปตท.ยังไม่ลงมานะ ก็ยังรอแถวโซน สามสิบสาม บาทนะคะ พี่เปี๊ยก สามสิบสาม บาทก็ให้ปันผล ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จ้า โอเค มี อืม Land and House อีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ราคาลงมา อ่า ตรงจุด อ่า โลเดิมอะค่ะ จุดต่ำสุดเดิม เจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ค่ะ ให้ปันผลเท่าไหร่ ให้ปันผล เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ทั้งปีค่ะ ประกาศ เอ็กซ์ ดี มาแล้วค่ะ สามสิบ สตางค์ค่ะ เดือนวันที่ สาม พฤษภาคมก็ยังมีเวลาที่จะเก็บเพื่อรับปันผลชิวๆไปเลยจ้า อ่า โอเค อันนี้สรุปนะคะ ก็สัปดาห์นี้มีหุ้นที่เก็บรับปันผลได้ก็คือ ดิฟ ค่ะ เจ็ดจุดแปด ให้ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ท็อป แนะนำดูจังหวะขายทำกำไรนะคะ InTouch ค่ะ หกสิบแปด บาทให้ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ Land and House ค่ะ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ให้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันไปเลยจ้า ชุดนี้จะเป็นชุดที่ปลอดภัยนะคะ เก็บได้ถือชิวๆไปค่ะ มาไม่ชิดอีกชุดหนึ่งก็จะมีความผันผวนหน่อยต้องเข้าใจและต้องแบบเหมือนรู้จักกับนิสัยหุ้นตัวนั้นนะคะ อืม ถ้าไม่แน่ใจกลับไปข้อที่หนึ่งคือไปเก็บหุ้นชุด เอ บี ที่แนะนำก่อนค่ะ อ่ะ สัปดาห์นี้มีตัวไหนที่พอจะเก็บได้สำหรับชุด เอ่อ บี ซี ที่ลูกค้าเรียกร้องกันนะคะ บางคน บางคนเขาถูกเขาเคยเทรดเขาจะรู้นิสัยรู้รอบเขาก็เก็บถือรับปันผลได้ ก็มีคัสโก้ค่ะ ให้ปันผลไปแล้วค่ะ หนึ่งบาทค่ะ ก็ราคาตอนนี้ลงมาก็ใกล้ๆที่จุดต่ำสุดเดิมก็คือแถวแนวรับ สิบห้าบาทหกสิบสตางค์ถึง สิบห้าบาทแปดสิบสตางค์เนี่ย ให้ปันผลประมาณ เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยจ้า ส่วน ที ยู นะคะ ที ยู ก็เอ่อรอแบงค์รออยู่แถว สิบสามถึงสิบสี่ บาทนะคะ จะเก็บค่ะ ตอนนี้อยู่ สิบสี่จุดสี่ ค่ะพี่เปียก สิบสี่จุดสี่ คาดการให้ปันผลเท่าไหร่ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้ค่ะ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ที ยู
ครับ
ค่ะ บี ซี พี ก็เพิ่งปันผลค่ะ เราแนะนำขายทำกำไรกัน ก็ถ้าใครที่ยังมีอยู่แล้วได้ปันผลบาทห้าสิบนะคะ ราคาก็ดูจังหวะขายทำกำไรได้เลยค่ะ สำหรับ บี ซี พี จ้า อ่ะ โอเค มาว่าเก็บตัวไหนได้อีก โรงไฟฟ้ายังเก็บได้ค่ะ เพราะว่างบออกมางบก็จะต่ำกว่าที่คาดบางตัวก็มีบันทึกด้อยค่าสรุปก็คือแนะนำเก็บค่ะ เก็บได้เลยค่ะ โรงไฟฟ้ามี เอ็กโก ค่ะ เอ็กโก ราคา หนึ่งร้อยสิบหก บาทแนวรับเนี่ยค่ะ ให้ปันผลถึง ห้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เอ็กซ์ ดี สัปดาห์หน้าจาก สามบาทยี่สิบห้า สตางค์จ้า วันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ราชบุรีค่ะ ก็ราคาลงมา ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ นี่ให้ปันผลถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลย เอ็กซ์ ดี เมื่อไหร่ ใกล้ๆกัน สิบห้า มีนาคมค่ะ แปดสิบ สตางค์ค่ะ ตัวนี้ก็ให้ปันผลปีละสองครั้งนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็ประมาณช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ โอเค มีตัวไหนอีกกลุ่มธนาคารก็ประกาศปันผลกันมาแล้ว ส่วนใหญ่ก็เมษาหน้าร้อนก็จะเป็นช่วง เอ็กซ์ ดี ของกลุ่มธนาคารค่ะ เค ที บี จ้า อ่า ตัวนี้ปันผลปีละครั้งค่ะ ประกาศมาแล้ว ศูนย์จุดแปดหกแปด ค่ะ เอ็กซ์ ดี สิบเจ็ด เมษา ราคา สิบหก บาทเนี่ย ให้เปอร์เซ็นต์ปันผล ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จ้า มีตัวไหนกันอีก อ่า กลุ่มอสังหาค่ะ เอ พี เอ พี นี่ก็ อ่า Research โบรกต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำนะคะ เพราะว่างบค่อนข้างดี ประกาศ เอ็กซ์ ดี มาแล้ว เจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ พี่เปียก ก็ ก็ใกล้เคียงกับที่คาดการณ์ ปีละครั้งนะคะ สรุป เอ พี ค่ะ แนวรับเนี่ยตรงนี้เก็บได้เลยค่ะ สิบ บาท สี่สิบ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ จะให้ปันผลถึง หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า จ้ะ นี่ก็เป็นราคาปิดสำหรับวันนี้ เพราะฉะนั้นดูจังหวะเก็บได้ค่ะ อืม มี Origin เนี่ยค่ะ ที่ลงมาแรงเนี่ยค่ะ ก็ประกาศงบไปแล้ว ก็ อ่า ต่ำกว่าคาดราคาก็เลยลงมาค่ะ ก็ประกาศ เอ็กซ์ ดี แล้วด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มี ไม่ได้ว่ามีเพิ่มทุน เพราะมีลูกค้าบางคนสอบถามมา แล้วเขาก็ เอ่อ ประกาศออกมาแล้วว่าเขาไม่ได้จะมี อ่า เขายกเลิกการเพิ่มทุนนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าถ้าจะให้เลือกนะคะ เลือก Land and House ค่ะ หุ้นชุด อ่า ชุด เอ บี ค่ะ โอเค แต่ถ้าใครที่เคยเทรดนะก็แนะนำเป็น เอ พี ได้ค่ะ โซน สิบ บาท สี่สิบ ก็ หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โอเค ครบถ้วนนะคะ สำหรับหุ้นปันผลสูงค่ะ ทีนี้เรามาดู ดี อาร์ กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่า ส่วนใหญ่เนี่ยหลายๆตัวเก็บกันไปแล้วนะคะ ฮะ <laughs> ใจตรงกันหนูขอแห้งขอสักอึกหนึ่ง
แบงค์เห็นพี่ด้วยเหรอ
อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นล่ะคะ
ในในไลฟ์มันไม่เห็นนะพี่ก็นึกว่าเราไม่เห็นพี่นะ
อืม อ้าวอ๋อถ้าในซูมเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกกดอะไรเห็นค่ะเห็น
อ๋อโอเคโอเค
<laughs> เดี๋ยวลูกค้างงอะไรกันอะไรวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พอดีแวะแวะ
ว่าว่าไปก่อนนะพี่ไปทำธุระแป๊บหนึ่งว่าไปก่อน
แวะดื่มน้ำที่จุด <laughs> แวะดื่มน้ำที่จุดแวะพักแป๊บหนึ่งนะคะอืม เราไปต่อกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ดี อาร์ ของค่ายบัวหลวงค่ะเขาออกมาค่อนข้างเยอะเลย มีทั้งตัว อ่า เอ เอส เอ็ม แอล นี่ตัวนี้ก็น่าสนใจ ก็ยังอยู่ในช่วง รันค่ะ รัน จุดรันของเรานะคะ ก็คือว่าแผนเนี่ย ถ้าใช้เส้นค่าเฉลี่ยก็ได้ค่ะ สิบ วัน ยี่สิบ วัน ถ้าปิดหลุดหรือว่าเอ่อราคาหลุดลงมาก็สามารถ take profit ได้ค่ะ สรุปนะคะ มีตัวที่เอ่อรันอยู่นะคะ แล้วรอจังหวะ take profit ก็จะมี เอ เอส เอ็ม แอล ค่ะ เอ็น ดี เอ็กซ์ เนี่ยค่ะ แล้วก็หลุยค่ะ หลุย อ่า แต่หลุยเนี่ยตอนนี้ลงมา เอ่อ ทดสอบใกล้ๆ อ่า เส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบ วัน และถ้าสมมติราคาพรุ่งนี้เขาร่วงลงมาก็ take profit ได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ มีซินเจ้าเราไปกันที่เวียดนามกันเลยจ้า เวียดนามก็มีแนะนำขายค่ะ เช่น ตัว อี วัน ค่ะ พิมพ์คำว่า อี วัน ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเจอในสตรีมมิ่งเลยง่ายๆ อ่า ค่ะ ตอนนี้อยู่ในโซน อ่า ขายทำกำไรค่ะ แถว สามสิบสอง บาทเนี่ยค่ะ ขายได้เลยค่ะ ถ้าราคาปรับตัวย่อลงมาเดี๋ยว เอ่อ ออกแนวรับให้นะคะ สำหรับลูกค้ารอค่ะ อืม เอฟ ยู นี่ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ทยอย take profit ได้เลยค่ะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ยค่ะ F นิสัยตัว เอฟ ยู เนี่ยเหมือนจะขึ้น ขึ้นได้เร็วขึ้นได้ดีกว่าตัว อ่า อี วัน ด้วยนะคะ อ่า เนี่ย ถ้าเราเทรดแล้วเราดูนิสัยเขาอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะวางแผนได้อย่างง่ายๆเลยนะจ๊ะ อ่า นี่ แล้วก็ไปที่ตลาดฮ่องกงจีนเนี่ยค่ะ ก็แบงก์ก็ทำแนวรับเอาไว้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คาดว่าจุดต่ำสุดเนี่ยน่าจะผ่านไปแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวราคาจุดต่ำสุดนะคะ ที่ทำเนี่ยค่ะ จุดต่ำสุดแล้วมันก็จะมีกรอบตามแนวรับเส้นค่าเฉลี่ยค่ะ เดี๋ยวตามดูแพทเทิร์นเพราะว่าหลายๆตัวนี่เริ่มออกข้างจะเป็นแบบเหมือน Head and Shoulder แล้วจ้ะ ไปกันที่ค่าย เค ที บี บ้างมีอะไร NetEase ก็ดูจังหวะ Take Profit ไปนะคะ ที่แนะนำค่ะ มีเสี่ยวหมี่รอแนวรับค่ะ ตองห้าค่ะ ห้าจุดห้าห้า ที่โลเดิมนะคะ อ่า ส่วนตัวอื่นๆ มีไปตู้กับ Tencent ก็รอจังหวะก่อนค่ะ ให้ราคาสร้างฐานเนาะ อันนี้เราก็เก็บกันมาแล้ว สามทหารเสือ เช่น บี วาย ดี คอม แปดสิบ บาบา แปดสิบ ผิงอันเนี่ยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่ม rebound ขึ้นมาแล้วเนาะ เมื่อวันไหนที่ตลาดฮ่องกงลงแรงๆ ก็หยิบโพยนี้มาดูได้เลยค่ะ อืมจ้ะ แต่ช่วงวันนี้ rebound อืม โอเค เราไปต่อกันเลยนะจ๊ะ อ่า อ่ะ อีกค่ายหนึ่งค่ะ ค่าย เค จี ไอ ค่ะ ก็ มีตัวที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ Japan สิบสาม ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ราคาขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่มีอยู่ก็ถือรอแล้วก็ถ้า อ่า จังหวะหลุดเส้นค่าเฉลี่ยก็ใช้วิธี take profit ได้เลยนะ ส่วนตัวนี้เป็นตัว อ่า เอช เค นี่ก็เป็นตัวอ้างอิง อี ที เอฟ ของ Index เขาค่ะ อันนี้จะเป็นฮ่องกงนะคะ แนวรับใส่ไว้ให้แล้วค่ะ โอเค ใครที่เทรดหุ้นต่างประเทศดูอ้างอิงหลักทรัพย์ตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ เราก็มี บอกเลยว่าเรามีหลาย Product ซึ่งเป็นโอกาสให้สำหรับลูกค้าค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่อ่ะตัวสุดท้ายแล้วค่ายหยวนต้านี่เขาจะเน้นเป็นตลาดของสิงคโปร์ค่ะ สิงคโปร์ ตอนนี้ก็มีตัวที่ลงมาแนวรับแล้วนะคะ อย่างเซียค่ะ สิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ แนวรับอยู่โซน สิบเจ็ดบาทยี่สิบ ถึง สิบเจ็ดบาทห้าสิบ นี่ค่ะ ก็ดูจังหวะสะสมเก็บได้ค่ะ อืม ส่วนสองตัวนี้เพิ่งเข้ามานะคะ สเต็ก สิบเก้า กับ เวนเจอร์ สิบเก้า อันนี้เดี๋ยวแนวรับเดี๋ยวรอดูก่อน เพราะว่าราคายังไม่ย่อลงมาค่ะ เรียบร้อย อ่า ป้า จบแล้วสำหรับหุ้นปัน
ครบถ้วน ดีมากตรงเวลาดีมาก
ครบค่ะ เดี๋ยวนี้เร็วขึ้น ไม่เวิร์นไม่เวิร์นแล้วนะคะแล้วเดี๋ยว
เออ ทีนี้ทีนี้เอ่ออาทิตย์หน้าเอากราฟมาให้พี่ดูหน่อยเดี๋ยวหุ้นหุ้นที่เป็น ดี อาร์
บี อาร์ ได้เลยค่ะ
เออเอากราฟตัวกราฟตัวมาเลยนะไม่เอาไม่เอาตัว
เอาเน้น
reference นะเอากราฟตัวมาเลย
เอาแต่กราฟเหรอคะ
เอาแต่กราฟ
กราฟล้วนๆไม่เอาอย่างอื่นผสม โอเคทุกทุกอันเลยเหรอคะ
เออเอาที่เอาที่ราคายืนยืนเหนือเส้นห้าสิบวันได้แล้ว
หรือว่า อ๋อ โอเค จัดไปจ้า
เออโอเคอาทิตย์หน้ามาเจอกัน
สัปดาห์หน้าตามติดชีวิต ดี อาร์ ตัวไหนราคายืนเหนือเส้น ห้าสิบ ได้แล้ว รอดูกันค่ะ
โอเคครับครบถ้วน
เออ จ้า สำหรับวันนี้ บ๊าย
บ๊ายบายนะครับ